สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ Power Home Design จะพาทุกคนมาชมผลงานการสร้างบ้านของบริษัทค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ตรงปกยิ่งกว่าที่คิด นี่คือภาพบ้าน สาม ดี ที่ทางสถาปนิกของเราออกแบบไว้ค่ะ และนี่คือบ้านจริงที่สร้างเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เรียกได้เลยว่าเหมือนกันทุกระเบียดนิ้ว เหมือนภาพในจินตนาการหลุดออกมาเป็นบ้านจริงตรงหน้าเลยทีเดียว มาพร้อมฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องทานอาหาร และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ที่เราจัดวางฟังก์ชันทุกอย่างไว้แบบพอดีเป๊ะ เริ่มกันที่จุดเด่นแรกของบ้านหลังนี้นะคะ เราวางแบบหลังคาให้เป็นสไตล์ปั้นหยาที่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยที่สุด ใช้หลังคา เอส ซี จี สีเทาคลาสสิก ให้ทั้งความแข็งแรงและความทันสมัยไปพร้อมกันค่ะ ตัวบ้านภายนอกออกแบบสไตล์ Contemporary โทนสีเทาเข้ม ซึ่งเป็นโทนเดียวกันกับแบบบ้าน สาม ดี ที่เราออกแบบไว้เป๊ะๆเลยค่ะ รอบบ้านติดตั้งกระจกใสบานใหญ่ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง บ้านจึงดูโปร่งสบายตาค่ะ พาเข้ามาดูข้างในกันบ้างนะคะ เริ่มจากห้องครัวขนาดพอเหมาะ พร้อมการจัดวางฟังก์ชันที่ครบครัน ถัดมาเป็นห้องทำงานที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้สมาธิและความสงบโดยเฉพาะค่ะ และอีกหนึ่งมุมที่เราอยากให้ทุกคนได้เห็น คือบันไดไม้สวยๆ ราวจับและพื้นบันไดเป็นไม้แท้ทั้งหมดนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นสองกันบ้างค่ะ เรามาดูห้อง Master Bedroom เป็นห้องขนาดใหญ่ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์กระจกเต็มบาน ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ตลอดทั้งวันค่ะ พร้อมระเบียงส่วนตัวไว้ให้เจ้าของบ้านออกมารับลมชมวิวแบบส่วนตัวสุดๆ และอีกหนึ่งมุมที่สำคัญของบ้านหลังนี้คือห้องพระ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ชั้นสองติดกับระเบียง ให้ความรู้สึกสงบมากเลยค่ะ กลับมาชมบรรยากาศภายนอกกันอีกครั้งนะคะ บริเวณหน้าบ้านมีเฉลียงกว้างพร้อมขั้นบันไดที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อย ช่วยเพิ่มมิติและความโดดเด่นให้บ้านหลังนี้ดูน่าประทับใจยิ่งขึ้น และนี่คือภาพรวมของบ้านหลังนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาแบบบ้านในฝันที่ทั้งสวยและฟังก์ชันครบ ตรงปกเหมือนแบบบ้าน สาม ดี ทั้งภายนอกและภายใน บ้านหลังนี้เรามีแบบบ้านพร้อมสร้างทันที มั่นใจได้เลยว่า Power Home Design จะสร้างบ้านให้คุณเหมือนแบบเป๊ะทุกจุด ท่านสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เพื่อรับแปลนบ้านฟรี หรือโทรเข้ามาปรึกษากับทีมงานของเราได้เลยนะคะ